วิธีการหาจุดนะครับสำหรับการกดจุดคลายนิ้วล็อกนะครับให้เพื่อนๆไล่ลงมาที่ตรง ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้นะครับมันจะมีกระดูกนูนๆซึ่งเป็นข้อต่อนะครับแล้วมันจะเป็นจุดรวมของเส้นเอ็นนะครับ ที่ต่อเชื่อมกับนิ้วนะครับและต่อเชื่อมกับส่วนอื่นๆนะครับ การอักเสบเนี่ยมันจะเกิดขึ้นบริเวณนี้นะครับเขาจะเกิดขึ้นบริเวณนี้นะครับวิธีการ แก้นะครับในการกดจุดแก้เนี่ยเราก็จะใช้วิธีการนวดเส้นเอ็นนะครับบริเวณนี้นะครับโดยเพื่อนๆกดไปตรงที่ กระดูกนูนๆนะครับช่วงเป็นข้อต่อเพื่อนๆก็จะ เพื่อนๆที่มีอาการนิ้วล็อกเนี่ยก็จะรู้สึกเจ็บนะครับและปวดขึ้นมาทันทีนะครับคือนวดตรงจุดนะครับจุดที่เรานิ้วล็อกตรงข้อกระดูกตรงนั้นเลยนะครับแล้วก็บริเวณใกล้เคียงนะครับนวดคลึงบริเวณใกล้เคียงนะครับแล้วนอกจากนั้นก็นวด โดยรอบบริเวณข้อต่อนะครับ นวดบริเวณข้อต่อ เพียงเท่านี้นะครับอาการข้ออักเสบของเราก็จะดีขึ้นภายในเจ็ดวันนะครับ จริงๆแล้วนะครับข้อต่อและเส้นเอ็นของเราเนี่ยมีการเชื่อมต่อกันนะครับให้เพื่อนๆลองขยับนิ้วดูนะครับลองขยับนิ้วเห็นไหมครับลองขยับนิ้ว เส้นเอ็นของเราเนี่ยมันจะ เลื่อยลงมาถึงตรงนี้นะครับ เลื่อยแล้วก็มารวมกันที่ตรงนี้เลยนะครับตรงข้อ ข้อมือของเรานะครับเราขยับเราก็จะเห็นว่าเส้นเอ็นเนี่ยจะจะขยับอยู่ที่ตรงนี้นะครับ จุดอีกจุดหนึ่งนะครับที่จะช่วยในเรื่องของ นิ้วล็อกนะครับก็ให้เพื่อนๆกดนวดที่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งเป็นส่วนรวมของนิ้วทุกนิ้วนะครับนิ้วที่ยังไม่เป็นอาการนิ้วล็อกนะครับก็สามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าหากเรามีอาการนิ้วล็อกที่นิ้วหนึ่งแล้วนะครับก็อาจจะมีโอกาสที่เป็นที่นิ้วอื่นๆนะครับจุดศูนย์รวมตรงนี้นะครับเขาถ้าเรานวดจะเป็นประจำนะครับก็จะเป็นการคลายเส้นนะครับไม่ให้นิ้วอื่นนะครับเกิดอาการนิ้วล็อกได้นะครับโดยปกตินิ้วล็อกโดยส่วนใหญ่เรามักจะเจอกับนิ้ว นิ้วกลางของเรานะครับนิ้วกลางของเรา ซึ่งเป็นนิ้วที่ยาวที่สุดนะครับ หลังจากเพื่อนๆนวดตรงนี้แล้วนะครับให้เพื่อนๆใช้มือทั้งสี่นะครับทาบลงไปนะครับทาบลงไปก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ตรงนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งที่ตรงนี้เพื่อนๆก็นวดนะครับบริเวณที่จุดนี้นะครับก็จะเป็น คลายนะครับเส้นเอ็นโดยรอบนะครับซึ่งจะทำให้อาการนิ้วล็อกเนี่ย ดีขึ้นไวนะครับและดีขึ้นเร็วและหายได้ภายในเจ็ดวันนะครับถ้าหากเพื่อนๆมีอาการเหล่านี้นะครับก็อย่าลืมไปลองทำดูนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์นะครับเพื่อข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆท่านอื่นนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ